สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่อยู่ร่วมรับชมรับฟังแล้วก็เป็นกำลังใจให้ วันนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำวิธีการทำแป้งพัฟหรือว่า แป้งปังนิ่มนั่นเองค่ะ เรามาดูนะคะว่าส่วนผสมมีอะไรกัน อันดับแรกเลยเป็นแป้งอเนกประสงค์ตัวนี้ แป้งอเนกประสงค์นะคะ สองถ้วยตวงค่ะ เกลือป่นหนึ่งช้อนชาค่ะ เนยนะคะ เป็นเนยจืดนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เขียนว่า unsalt แปลว่าเนยจืดนะคะ ก็ ตรงนี้นะคะวิธีการบอกปริมาณเราจะใช้แค่ครึ่งถ้วยโดยดูจากตรงนี้ค่ะ จะเขียนว่าหนึ่งคัพก็คือหนึ่งถ้วยแต่เราจะใช้เพียงครึ่งถ้วยเท่านั้น ดังนั้นเราตัดออกมาเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ ตัดออกมาใส่จานเป็นชิ้นเล็กๆไว้แบบนี้อย่าให้ติดกันนะคะ ตัดออกมาให้อยู่ห่างๆกันนิดนึงค่ะ เราใช้เนยอยู่ในอุณหภูมิธรรมดานะคะ ไม่ใส่ ในช่องในช่องในตู้เย็นจนเย็นเกินไปหรือว่าแข็งเกินไป หรือไม่ปล่อยให้เนยละลายนะคะ ใช้ในอุณหภูมิธรรมดา แล้วก็น้ำ ควรเป็นน้ำเย็นจัดขอย้ำเป็นน้ำเย็นจัดนะคะ อันนี้ก็คือส่วนผสมมีไม่เยอะเลยนะคะ ดังนั้นวิธีการทำก็ไม่ยากเช่นกันค่ะ เพราะว่าหลังจากเตรียมเตรียมส่วนผสมเราสามารถหาซื้อได้ตามตลาดตามท้องตลาดหรือว่าตามตามห้างสรรพสินค้าได้เลยค่ะ โอเคอันดับแรกนะคะ แป้งใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลย จากนั้นใส่เกลือนะคะ อ่าคนแป้งกับเกลือให้เข้ากันก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราใส่เนยค่ะที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้แล้วนะคะ นี่นะคะผสมทุกอย่างให้เข้ากัน หลังจากเราผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วให้ เราเกลี่ยนะคะ เกลี่ยแป้งออกมาให้เหลือช่องว่างตรงกลางนะคะ นี่ค่ะให้เป็น มีช่องว่างตรงกลางเราเขี่ยแป้งไปที่ขอบๆนะคะ จากนั้น เติมน้ำ สองส่วนสามถ้วยลงไปก่อนค่ะ ยังไม่ต้องเติมไปทั้งหมดนะคะ ให้กะเอาสองส่วนสามถ้วย หลังจากนั้นเราค่อยๆกบแป้งลงไปนะคะที่ช่อง ค่อยๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะคนไปให้รู้สึกว่าน้ำกับแป้งเนี่ยเข้ากันจนเหนียวจากนั้น หลังจากเราเริ่มรู้สึกว่าแป้งกับน้ำเข้ากันจนเหนียวนะคะเราจะเริ่มใช้มือนะคะ เดี๋ยวเราสักพักก่อนนะคะให้เข้ากันก่อน แล้วก็อาจจะต้องขออนุญาตใช้มือนิดนึงนะคะเพื่อว่า ให้ส่วนผสมเข้ากันได้เป็นอย่างดีมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่นะคะก็จะใช้มือนะคะในการนวดแป้งเพื่อให้แป้งเนี่ย สัมผัสได้ถึงถึงความนุ่มเลยนะคะแล้วก็หอมมากค่ะ ความหอมของเนยแล้วก็ความนุ่มของแป้งนี่นะคะเราก็ใช้มือของเรานวดแป้ง สมแล้วค่ะที่เขาเรียกว่า แป้งพัฟหรือว่าแป้งปังนิ่มนะคะเพราะว่านิ่มมาก ในการ ปิด ปิดให้สนิท แล้วเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณยี่สิบนาทีนะคะ นี่นะคะหลังจากปิดฟอยล์เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นเป็นเวลายี่สิบนาทีค่ะ แล้วทุกครั้งที่เราจะกลึงนะคะเราต้องใส่แป้งลงไปนะคะเพื่อว่าไม่ให้แป้งเนี่ยไม่ให้แป้งพัฟของเราเนี่ยมันมาติดกับกระดานหรือแผ่นไม้กลึงของเรานะคะแล้วก็กลึงเหมือนเดิมนะคะกลึงขึ้น จากนั้นพอได้แนวยาวแล้วเราก็พับพับจากข้างบนมาก่อน พับให้แน่นเลยนะคะ จากนั้นเราก็กลับข้างแป้งของเรานะคะมาอยู่ในแนวตั้งแบบนี้ อีกหนึ่งครั้งนะคะ เพราะเราจะต้องทำพับแล้วก็กลึงพับแล้วก็กลึงทั้งหมดสามครั้งด้วยกันเมื่อกี้ผ่านไปแล้วสองครั้งต่อไปอีกหนึ่งครั้งก่อนเรากลึงเราก็จะทาแป้งที่ไม้กลึงนะคะเพื่อว่าไม่ให้มันเหนียวเนาะมันจะได้ไม่ต้องติดไม้กลึงของเราจะได้ไม่ต้องยากนะคะก็โรยแป้งนิดหน่อย ใส่ไปเลยนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะเราก็กลึงขึ้น กลึงขึ้น สุดท้ายแล้วจากนั้นเราก็เหมือนเดิมเลยค่ะ พับแป้ง เรา พับขึ้น อ่าเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็ ใส่ถังเหมือนเดิมค่ะ ใส่ถ้วยของเราแล้วเราก็เหมือนเดิมเลยปิดแผ่นฟอยล์ แล้วก็นำไปใส่ตู้เย็นได้อีก ยี่สิบ นาทีแล้วอีก ยี่สิบ นาทีเรากลับมาเจอกันด้วยแป้งที่สมบูรณ์แบบค่ะ หลังจากที่เอาแป้งออกมานะคะเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีเรามาดู แป้งของเราดีกว่าว่าออกมาสวยงามแค่ไหนนี่นะคะ นี่ก็คือแป้งที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะว่าง่ายนิดเดียว นะคะสามารถนำแป้งนี้ไปทำอะไรก็ได้แล้วแต่เลยค่ะจะไปทำเป็นอาจจะเป็นพายเป็นพัฟหรือว่าทำกับอาหารอื่นๆได้หมดเลยค่ะแล้วแต่เลยฉะนั้น นี้ก็แล้วแต่ท่านจะออกแบบดีไซน์อาหารตัวเองได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ